อีกหนึ่งเรื่องที่เป็นประเด็นความจริงต่อเนื่องแต่เมื่อวานนี้แล้วก็คือเหตุการณ์ที่มีทหารฝั่งกัมพูชาเนี่ยมาป่วนคณะทูตของไทยนะครับแล้วก็สื่อมวลชนที่ไปบริเวณศาลตาอมใช่ไหมฮะตรงจุดนั้นแล้วปรากฏว่ามีทหารของฝ่ายไทยเนี่ยก็คือผู้กองอะตอมเนี่ยนะครับคุณผู้ชมที่ทำหน้าที่ได้อย่างสมศักดิ์ศรีแล้วก็สุภาพมีเกียรติออร่าสว่างกระจายสามารถควบคุมสถานการณ์ได้โดยที่ห่างชั้นกับเขมรเยอะและพอกลายเป็นแบบนี้ฝั่งเขมรเกิดไม่พอใจขึ้นมาใส่ร้ายป้ายสีผู้กองอะตอมด้วยการเอาไปตัดต่อกับ
ใช่ฮะ
เอ ไอ ทำให้ผู้กองนั้นดูเป็นคนที่มาจากกำพืชไหนก็ไม่รู้นะครับแต่ขอบอกเลยว่าเหตุการณ์นี้ผู้กองคนสวยของเราบอก no สน no care ครับ
ตรงนี้นะ ได้จุดไหนบ้างครับ
โอเคโอเค ผมมานะผมมาผมมาถึงนี้นะ ขออนุญาตนะคะ ตรงนี้นะคะ ข่าวของไทยเนี่ยแต่ก็พูดมานะมาถึงเตาของผมเนี่ยผมไม่ยอมนะ
พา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 พี่ครับ ครับครับ
ក្នុងស្ថានភាពតានតឹងតាមបណ្ដោយព្រំដែនកម្ពុជាថៃ ភវិឆាយាវ៉ាលីសុកសាន់ ឬហៅក្រៅថាកាពីតែនអាតុម
โอ้ยอ่านชื่ออ่านนามสกุลผู้กองอะตอมได้ชัดถ้อยชัดคำนะเออผู้สื่อข่าวกัมพูชาเนี่ยเขารายงานบอกว่าผู้กองอะตอมร้อยเอกหญิงปวิชยาวลีสุขสันต์นายทหารล่ามผู้ช่วยโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทยซึ่งเราเห็นภาพการจัดการบริเวณหน้างานของผู้กองเนี่ยคนไทยก็ชื่นชมในความกล้าหาญแล้วก็ไหวพริบดีนะครับกล้าที่จะไปพูดคุยกับไอ้จ่าแก้วใช่ไหม
នេះ អាចជា យុទ្ធសាស្ត្រ ដែលបាន រៀបចំ ទុកជាមុន តាមឃ្លីប វីដេអូ នោះគេ អ្វីថៃ ដាក់ទាហា ស្រី ដើម្បីទាញ ប្រជាប្រិយ ពី ពលរដ្ឋខ្លួន រហូត គ្រប់គ្នា ហៅថា ជា វីរៈនារី ក្នុង ស្ថានភាព តានតឹង តាមបណ្ដោយ ព្រំដែន កម្ពុជា ថៃ កងទ័ពថៃ ហាក់ កំពុង ប្រើ យុទ្ធសាស្ត្រ ថ្មី មួយ ដើម្បី ទាក់ទាញ
ค่ะ
เออที่มันมาโวยวายอะแล้วก็บอกว่าเชิญกลับไปฝั่งของคุณจ้ะเผชิญหน้ากันแบบนี้มันไม่ดีแต่ว่าฝั่งเขมรบอกว่าออลงออร่าอะไรคิดอะไรไม่ค่อยเป็นไม่รู้จะไปหาหลักฐานเกี่ยวกับตัวของผู้กองคนสวยของเราเนี่ยจากไหนเพราะมันไม่ได้มีเรื่องเสื่อมเสียอะไร
ការគាំទ្រ ពី ប្រជាពលរដ្ឋ ខ្លួន ដោយលើក តម្កើង នាយទាហា ស្រី ម្នាក់ គឺ អនុសេនីយ៍ ឯក ភវិ ឆា យា វ៉ាលីសុក សាន់ នាងត្រូវបាន អ្នកប្រើប្រាស់ បណ្ដាញ សង្គម ថៃ ហៅថាជា វីរៈ នារី តាមរយៈ វីដេអូ
อืม
อ้าวในเมื่อขุดแล้วอะไรแล้วหาไม่เจอก็ทำ
เออ
fake news มันขึ้นมาเลยสิ
โอ้ถนัดดิ
ฝั่งเขมรก็เลยใช้ เอ ไอ สร้างขึ้นมานะครับเอาหน้าผู้กองเนี่ยใส่ชุดบิกินี่แล้วบอกว่าผู้กองเนี่ยก่อนจะเป็นทหารขายบริการอยู่พัทยา
อ้าวไอ้นี่
แล้วก็เอาเนี่ยภาพนี้ไปแชร์ต่อในโลกโซเชียลเขมรโอ้โหแชร์กันเกลียวคนเขมรขานรับทันทีเชื่อตั้งแต่วินาทีแรกเลยบอกโอ้
อ๋อ
พร้อมจะเชื่อมากเลยเนาะ
ฝั่งไทย อ๋อฝั่งไทยเอาหญิงขายบริการมาเป็นทหาร
ไอตัวผู้
เขาเชื่อเหรอ?
ตัวโพสต์คือไอตัวผู้ชายเนี่ยเหรอโ
ตัวนี้แหละแล้วมัน
โอ
ห
ก็เอาภาพหน้าผู้กองเนี่ยไปตัดต่อกับ
้
เอไอ
น่า
อ๋อ
นะครับ
ตัวเมียมาก
เข้าใจแล้ว คือด้วยความที่หน้าเขาก็มีหนวดจิ๋มอยู่ตรงนี้ด้วยไง
เอ
โอ้
เออ มันก็เลยทำให้มีพฤติกรรมแบบเนี้ย
อ
สกปรกมากนะ
อืม
เนาะ
วิธีคิดวิธีทำมันอะ
โอ้โห
ไม่ แล้วคือเขาเชื่อด้วยเหรอ ที่บอกว่าเธอเป็นสาวขายบริการเชื่อเหรอคะ?
คือตัวมันอะไปตัดต่อ
อะไรที่โพสต์เชื่ออยู่แล้ว
เอ ไอ
อา
อืม
แต่ว่าพอแชร์ไปปุ๊บคุณคิดว่าคนเขมรพร้อมเชื่อไหมล่ะ
คนเขมรก็เชื่อ
เชื่อ
เออ
ไอ้ลุงสันที่แบบเครื่องบินตัดต่อโง่ๆอ่ะ
เออ
เออยังเชื่อ
มันยังเชื่อกันเลย
เขา
ที่พวกเรา
อ่ะว่าไทย
พร้อมจะ
อะ
โจมตี
เชื่อ
พี่ ๆ ขา บ้านเราเนี่ยมีการตัดต่อเอาภาพผู้นำเขามาเล่นชู้เล่นเมียน้อยกัน ไม่เห็นเราจะเชื่อเลย
ฮะเราเรา
เออ
เออ
บอกคำแรกเลยว่านี่คือ fake news
เรายังบอกเลยอ่ะ
ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
แต่มันไม่บอกไง มันไม่บอกว่าเป็น fake news ทั้งๆที่เป็น fake news มันเอาไปบอกว่าผู้กองอะตอมเนี่ยขายบริการอยู่พัทยาก่อนจะมาเป็นทหาร แล้วก็มามีชื่อเสียงจากคลิปที่ไปเผชิญหน้ากับทหารเขมรเนี่ยนะครับคุณผู้ชม ทีนี้เรื่องนี้คิดว่าตัวผู้กองรู้หรือยัง เมื่อวานนี้ผู้กองอะตอมก็ลงหน้าที่ ปฏิบัติหน้าที่พาผู้สังเกตการชั่วคราวหรือว่าคณะ ไอ โอ ที จากแปดประเทศเนี่ยลงไปที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็พูดเรื่องนี้บอกว่าภาพเนี่ยเห็นแล้วค่ะ เห็นแล้วแต่ว่า I don't care I don't care แปลว่าฉันไม่สน
I don't care
ไม่สนใจอะไรเลย เพราะว่ากัมพูชาก็ทำ fake news แบบนี้ทุกวันอยู่แล้วครับ
ตัดต่อ
Hotter ค่ะ I don't care I don't care
เออ เออแต่เห็นแต่เห็นแล้วใช่ไหมครับพี่
แล้วเป็นยังไงบ้างคนไทยมาให้กำลังใจเยอะเลย
ให้กำลังใจเราเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย
นิดนึงพี่ ไม่เอานะ ไม่ลงสัมภาษณ์นะ
เออแต่ว่าเราก็รู้สึกขอบคุณ
โอเค แต่เห็นภาพแล้วเนาะเห็นภาพที่เขมรทำ ไม่ใส่ใจเพราะว่ารู้ว่าเขมรก็ทำเด็ก
เอาแค่ข้อมูลก็ได้เพราะว่าน้องบอกว่าไม่ได้ต้องการโทรศัพท์
โอเค
โอ้ยกำลังใจล้นหลามเลย
เออเออ
คิดดูแล้วกันว่า คือมันไม่มีอะไรจะโจมตีฝั่งไทยแล้วอ่ะ ถึงขั้นเอาภาพใบหน้าของผู้กองไปตัดต่อใส่ชุดบิกินี่
ตัดต่อ ฮะ
เออ แล้วก็บอกว่าเคยขายบริการอยู่พัทยา ไอ้ที่น่าแปลกใจคือคนเขมรก็โง่พอที่จะเชื่อ
เออ
และหน้าหนวดจิ๋มนี่ก็โห
ทั้งๆที่ไม่มีการตรวจสอบ
เฮ้ยรู้จักพัทยาด้วยเหรอมีความรู้ด้วยเหรอว่าประเทศไทยมีพัทยา
เอาเขามาทำงานกันที่นี่เยอะแยะพี่ต้น
เออ
อ๋อ
อ๋อก็พวก
นึกว่า
เออ
เขมรอดอยากปากแห้งไง
นึกว่ามันดักดานอยู่อะอยู่แต่ใน
อืม
เออ
กะลา กลายเป็นว่าจริงๆผู้กองอะตอมเนี่ยแกก็ดังในห้วงเวลาที่ผ่านมานี่เองนะ
ครับ
ดังเพราะว่าแกนอกจากสวยนอกจากสูงนอกจากเก่งนอกจากแกร่งนอกจากสง่างามทุกรูปแบบเลยครับ